แม่ที่ชื่อคุณหนู
คุณหนูกินข้าวกับอะไร
หมูทอดใส่กระเทียม
อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
ใช่
อร่อยยังไงคะ
อร่อย
และมีอะไรกินทีหลังคะ กินข้าวแล้วกินอะไรทีหลังคะ เก่งจังเลย ตบมือให้คนเก่ง กินข้าวเองก็ได้ เก่งมากเลยค่ะ
พี่นัทกินข้าวเองนิดเดียว
น้องกินเยอะมาก
พี่นัทกินนิดเดียว พี่นัทกินนิดเดียวเหรอไม่ได้
แต่น้องเอ็ดกินเยอะมาก
หนูกินเยอะ
โอเคก่อน โอเคยังไงคะ
โอเคบ๊ายบาย